Good morning ยังลูก ขี้แยเลย ตอนเช้า โอ้ Good morning ร้อนร้อนมากเลยนะครับลูกเหงื่อหัวออกเลยเห็นไหมเนี่ย อืม
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ ตอนนี้พิมพ์กับครอบครัวก็กำลัง plan กันนะคะ ว่าจะออกไปแคมปิ้งนะคะ อยู่ในบ้านมันไม่ไหวมันร้อนอบอ้าวมากเลยเพราะอากาศแตะ สี่สิบ แล้วก็เลยจะออกไปดื่มด่ำธรรมชาติกันหน่อยนะคะ ไปกินลมชมวิวตั้งแคมป์อะไรประมาณนี้นะคะ แฟนพิมพ์เป็นคนชอบแนวนี้ประมาณนี้พิมพ์ก็ชอบด้วยก็เลยไปกันได้นะคะ ส่วนน้องซีเจก็ออกแคมป์กับพ่อกับแม่ตั้งแต่ขวบครึ่งเลยนะคะ จนตอนนี้สามขวบนะคะ นางก็ไปแคมปิ้งกับพ่อกับแม่ตลอด แต่อากาศช่วงนี้ร้อนไม่ไหวนะคะ ก็อยากไปดื่มด่ำตั้งแคมป์ริมทะเลกันบ้างจะไหวไหมจะรอดไหมนะคะ งานนี้นะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังเก็บเสื้อผ้านะคะ ของพ่อแม่ลูกกำลังจะเตรียมออกทะเลกัน แล้วก็นัดกับเพื่อนกลุ่มเดิมนะคะ กลุ่มตั้งแคมป์จะมีอยู่สองคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่จุดนัดพบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตั้งแคมป์รอบนี้ว่าจะรอดไหวไม่ไหวนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกันค่ะ มาดามมาแล้วนะคะ มาดาม
ว่าไงสาว
ฮัลโหล
รถว่างไหมล่ะ ก่อนจะลอง ข้างหลังว่างไหม เยอะยังไม่ว่าง
แน่นเหมือนกัน
ขากลับเลยขากลับเพราะว่าเต็มไอ้นี่แล้ว
โอเค โอเค
เราแวะซื้อแตงโมกันก่อนนะคะทุกคน อันนี้วันนี้ซื้อเป็นแตงโมไร้เม็ดนะคะทุกคน ก็คือเนื้อแน่นหวานฉ่ำมาก เดี๋ยวเราจะไปผ่าให้ดูตอนไปถึงแคมป์แล้วนะ
สามและสามกลาง
Koyalım. Ha.
ตอนนี้เราก็มาถึงแคมป์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แดดก็ยังร้อนอยู่เลย เราก็มาเลือกกันนะคะว่าจะนอนทิศไหนยังไงนะคะ ส่วนสามีก็กำลังปั๊มที่นอนใหญ่เลยนะคะ
İspiral varsa evde ispiralle yapın. Yok spiral de bulacağım, bir yere gideceğim, tutup hemen aldıracağım bu Tamam spiral şey demirciye git beş.
พิมพ์ก็ช่วยสามีนิดหน่อยนะคะ พอเป็นพิธีเนาะ จากนั้นพิมพ์ก็มาเก็บของลงจากท้ายรถนะคะ แล้วก็จะเตรียมจัดที่นอนให้ลูก แล้วก็เตรียมจัดทำครัวเล็กๆนะคะทุกคน
เอาไม่ได้ส่งไปวะเนี่ย
ที่สุดแคมป์เราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนแต่ละคนนะคะ เดี๋ยวมาดูที่นอนพิมพ์สวยงามเหมือนของโรงแรมเลย น่านอนมาก
วันนี้เราออกมาหาซื้อของกินของใช้กันนะคะทุกคน ที่ร้านมิโกสนะคะ ผลไม้ละมือ โอ้โห สวยมากที่รักแตงโม
Ben o yüzden diyorum sana.
Deniz gel buraya.
Deniz.
สีแดงแจ๋เลย
Deniz gel. Koş koş koş.
Tamam geliyorum.
อันนี้เป็นพวกมะเขือเทศนะคะทุกคน ใส่ชั้นไว้เลย เอาชั้นมาด้วยนะ
Ben burada tamam mı? Bak burada var mı?
Çak. Ha? Hiçbir şey olmaz burada.
Yok burada da burada.
Orada orada direkt bakın orada.
Yok ben zaten benim benim mi?
ใบ มะกรูด เอามะกรูดกับตะไคร้มาด้วย
Tamam çağırırsın beni.
เผื่อได้นึ่งหอย ตอนนี้จีจี้ก็กำลังเอานะคะทุกคน หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่
นะคะ แบบไทยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นของที่เราไปซื้อจาก market มาเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นโต๊ะนั่งดื่มเรานะคะทุกคน
ดินเนอร์ด้วยกันค่ะ
ดินเนอร์ด้วยกันนะคะปิกนิกส่วนอันนี้เป็นครัวน้อยๆของพวกเราค่ะทุกคนค่ะสวยไหม นั่นมาดูเดี๋ยวพิมพ์พามาดู เครื่องปรุงทั้งหมดทั้งมวล import มาจากไทยหมดเลยนะคะ ปลาร้าเอ่ยผงชูรสเอ่ยรสดีเอ่ย
นี่อีกตรงนี้อีกเครื่องปรุง
แม็กกี้เครื่องปรุงในนู้นนี่ค่ะ ทุกคน บรรยากาศดีมาก
เห็นทะเลด้วยพี่พิมพ์ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้น้องติ๊กกำลังจะทำยำไอสลัดให้หนุ่มๆนะคะ เต็นท์ของผู้พิมพ์อยู่ระหว่าง กึ่งกลางทะเลนะคะ เลยไฟตรงนั้นไปก็เป็นทะเลค่ะ ทุกคนค่ะ
เอาทิชชู่ไว้ในนี้นะ
นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มตรงนะคะ ทุกคนกับข้าวพิมพ์ยังไม่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ แต่วันนี้ผู้ชายจะดื่มเอ้ยจะกินเป็นบาร์บีคิวไก่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน อาหารปิกนิกคนตุรกีก็ประมาณนี้ <laughs> ส่วนกลุ่มพิมพ์ก็จะตำถั่ว มีแกงเปิดนะคะ แล้วก็มีผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ ผัดกะเพราค่ะทุกคน เมนูอะไรคะ
กะเพราลูกชิ้นค่ะ
บราโวไปหนึ่งเมนูเสร็จ ส่วนหนุ่มๆก็กำลังก่อไฟจะย่างไก่กันนะคะ
ไปกินข้าวกับพี่พิมพ์ค่ะ
เดี๋ยวไปดูไก่มีกี่แพ็ค
เสร็จเรียบร้อย
You put mikrofon to aşkım.
ถ้ามา
You put mikrofon to.
หนึ่งสองสามสี่ไก่สี่แพ็คค่ะทุกคน น้อง
Deniz
นาติกตำ ส้มตำแล้วลูก
bak ateşe dikkat et tamam mı oğlum?
ตำถั่วแล้วนะครับ
Dikkat dikkat et.
ตุรกีวอสปี
Burada çok tehlikeli burası.
โอ้โห ถั่วก็เขียวหญ้าก็เขียว
คนก็เขียว
<laughs> ดูพระจันทร์สวยงามนะคะทุกคนเห็นไหม บรรยากาศดีมากเลย
มันเย็นอยู่
อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะถ้าคนของผู้ชายนะ
เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราก็จะออกไปเดินย่อยกันข้างนอกนะคะ ออกไปหาไอศครีมกินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่แคมป์แล้วก็มานั่งดื่มอะไรอีกนิดๆหน่อยๆก่อนนอนเม้าท์มอยกันนะคะ
อาจารย์มาใส่เห็นแล้วเนี่ย
เหมือนจริงอะ
เพื่อนๆก็นั่งดื่มเมาท์มอยกันไปนะคะ ส่วนสามีพิมพ์ดูสิ น้องซีเจเขาค่อนข้างติดพ่อนะคะทุกคน เขาก็จะบอกว่าเขาจะนอนกับพ่อ เขาจะให้พ่อตบตูดนะคะ สุดท้ายก็มาหลับกันบนเก้าอี้นะคะ ส่วนสามีก็ยังไม่ได้ดื่มกระป๋องยังวางอยู่ข้างๆอยู่เลยค่ะทุกคน โทษทีช่วยไม่ได้นะคะ ลูกติดพ่อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามครึ่งแล้วนะคะทุกคน กำลังอาบน้ำเสร็จเตรียมตัวจะเข้านอนกันนะคะ นี่คุมอย่างนี้เลยยุงเยอะ <laughs> แต่กลุ่มอื่นเขาก็ยังมีนั่งกินนั่งดื่มกันอยู่นะคะ กลุ่มข้างหลังพิมพ์เห็นไหม นั่นนะคะ ตีสามครึ่งเขาจะนอนกันตอนไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะทุกคน Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะแปดจะแปดโมงแล้วแบบแดดร้อนมาก นอนต่อไม่ไหวทุกคน นะกะจะนอนต่อแต่ว่าแดดจริงๆ เดี๋ยวยังไงออกไปทำอาหารเช้านอกเต็นท์กันค่ะทุกคน
E niye ağlıyorsun o zaman?
Good morning ยังลูก ขี้แยเลย ตอนเช้า โอ้ Good morning ร้อนร้อนมากเลยนะครับลูกเหงื่อหัวออกเลยเห็นไหมเนี่ย อืม
ทำเมเนเมนให้ผู้ชาย ทำไข่ต้ม เอ้ยไม่ใช่ ข้าวต้มให้สาวๆไทย นี่เป็นข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มไก่เด้งนะทุกคน
เป็นข้าวต้มร้อนๆใส่กระเทียมเจียวหอมๆนะคะ
อาหารเช้าหนุ่มๆนะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะ เป็นผักต่างๆ มันฝรั่งทอด แล้วก็เป็นเมเนเมนนะคะ
Bazı şeyleri orada
ส่วนของสาวๆก็เป็นข้าวต้มไทยๆนะคะ หอมกระเทียมเจียวมากเลย ก็เสร็จทริปแคมปิ้งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยน location เราจะไปว่ายน้ำกันนะคะทุกคน แล้วก็จะไปเก็บหอย ไปช้อนกุ้งฝอยมากินกันนะคะ Are you ready for swimming?
Evet.
Okay, let's go. Bye bye วิดีโอกัน
Anne bak kelebek.
โอเครีเบก bye bye วิดีโอกันสิครับลูก
Bye bye.
Kiss, I love you.
Doldur hadi. Kamyonu doldur, dökeceğiz şimdi.
งุ้ยอิจฉาคู่นี้จังเลย ทะเลที่ตุรกีก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เขาไม่ได้เป็นทรายละเอียดขาวๆเหมือนบ้านเรานะคะ จะเป็นทรายหยาบๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่พวกพิมพ์มาเที่ยวแบบ private นิดนึง ไม่ได้แบบต้องการคนเยอะมากมายนะคะ ก็จะสังเกตได้เห็นหมู่บ้านเกิดขึ้นตามไหล่เขาเยอะแยะเลย น่ารักนะคะ พิมพ์ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศแคมปิ้งในทริปนี้มาฝากนะคะ ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปนี้ของพิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> Oğlum. Koşma.